สวัสดีครับสำหรับใครที่สนใจการทำเว็บแอปนะครับ ระบบ Login แล้วก็ Register นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมไปเจอโค้ดนะครับที่เขาแชร์ให้ฟรีนะครับ แล้วเราก็เอามาประยุกต์เอามาพัฒนาด้วยแอปสคริปต์นะครับให้เป็นเว็บแอปสวยๆแบบนี้นะครับ เราจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้ไปที่ Google Drive ของท่านก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการสร้างนะครับแอปสคริปต์ขึ้นมานะครับ เพิ่มเติมนะครับสคริปต์ของ Google App นะครับ สร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ผมสร้างแอปสคริปต์ในโฟลเดอร์ก็กดสร้างแอปสคริปต์ครับ เสร็จแล้วโครงการไม่มีชื่อนะครับ ตรงนี้ท่านจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งเป็นนะครับระบบ Login ก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับ ในส่วนของ my function ตรงนี้นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนเป็น do get ครับ แล้วก็นะครับในฟังก์ชันนี้นะครับ เราก็ทำการพิมพ์คำว่า return เข้าไปนะครับ พิมพ์ตัว r return เคาะวรรคตัว h นะครับ html service แล้วก็พิมพ์ dot ลงไปนะครับ เลือก template from file นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมาใส่ single quote นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า index ลงไปนะครับ จากนั้นก็ enter dot evaluate นะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมา แล้วก็ dot add meta tag นะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็มา copy นะครับ ในส่วนในวงเล็บนี้เข้าไปใส่ในวงเล็บของ add meta tag แล้วก็อันสุดท้ายก็นะครับ dot set x frame option mode นะครับ นี้ถือว่าเป็นการพิมพ์โค้ดมาตรฐานนะครับทำบ่อยๆนะครับ เราก็ไม่ต้องไป copy โค้ดใครเลยนะครับ เพราะแค่พิมพ์จุดต่างๆ ก็วางแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการกดบวกแล้วก็เลือก เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ตั้งชื่อว่า index นะครับ เคาะ enter นะครับ จากนั้นกดบวกอีกนะครับ เอช ที เอ็ม แอล ตั้งชื่อว่า ซี เอส เอส นะครับ กด enter ครับ กดบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เป็นการสร้างไฟล์ เจ เอส ครับ กด enter อ่าเราเตรียมทั้งหมด สี่ ไฟล์แบบนี้นะครับ ในส่วนของ เจ เอส นะครับ ก็ลบทิ้งเลยนะครับ และก็พิมพ์นะครับคำว่า style อ่า script โทษทีนะครับ ถ้าเป็น เจ เอส เนี่ยก็จะเป็น script แล้วก็ slash script ครับอ่าอันนี้คือการเตรียมโค้ดนะครับ เตรียมแท็กคำสั่งรอไว้เลยนะครับ ซี เอส เอส ก็เช่นเดียวกันครับ ลบทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า style นะครับ แล้วก็ slash style รอไว้เหมือนกันครับ แท็กเปิดแล้วก็แท็กปิดนะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของรหัส จี เอส นะครับให้เขียนโค้ดไว้รอเหมือนกันครับ เครื่องหมายน้อยกว่านะครับ question mark นะครับ เครื่องหมาย asterisk ตกใจมีค่าเท่ากับนะครับ แล้วก็ เอช ที เอ็ม แอล service แล้วก็นะครับ dot นะครับเลือก เอช ที เอ็ม แอล output from file ตรงนี้เลยนะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมา แล้วก็ใส่คำว่า ซี เอส เอส นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ dot get content ครับ เลือกตัวนี้เลยนะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมา แล้วก็เครื่องหมาย question mark แค่นี้เองนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ copy ขึ้นมานะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น เจ เอส นะครับ เป็นการ include นะครับไฟล์นะครับ เจ เอส กับ ซี เอส เอส นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป include ในโค้ด index อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราเตรียมไว้เลยนะครับ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์โค้ดนะครับ ที่เขาแชร์ให้เราเนี่ยจาก GitHub เนี่ยนะครับให้ใต้คลิปสอนนะครับ ก็ขอให้เครดิตนะครับกับ Tivotal นะครับ Tivotal นะครับ Tivotal นะครับ เขาได้ทำการแชร์ลิงก์เนี้ยนะครับ ให้ใครที่อยากพัฒนาต่อนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ไล่เลยนะครับว่าเราจะเอาตัวไหนบ้างนะครับ ในที่นี้ถ้าเอาตัวแรกตัวนี้เขาเรียกว่า JavaScript app dot เจ เอส ก็คือ JavaScript นะครับ คลิกเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ raw ครับ พอกด raw เสร็จนะครับ ก็ Ctrl A Ctrl C ง่ายสุดนะครับ แล้วก็มาที่ เจ เอส ก่อนนะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้จบนะครับ กลับมาที่โค้ดอีกครับทำเองได้เลยนะครับ มาที่ index ครับนี่ index คลิกไปที่ raw นะครับ Ctrl A Ctrl C นะครับ เราก็มาที่ไฟล์ index เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ลบทิ้งเหมือนกันเลย ให้เป็นศูนย์เลยก็ Ctrl V ลงไปนะครับ จากนั้นกด back นะครับ ในส่วนของนะครับ GitHub นะครับ แล้วก็ไปที่ style นะครับ ซี เอส เอส ก็คือ style นะครับ มาที่ raw ครับ Ctrl A Ctrl C ครับ จากนั้นนะครับมาที่ ซี เอส เอส ครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ พอได้ครบแล้วนะครับอ่ามีผิด G เจ เอส บรรทัดที่ แปด อ๋อ โอเคนะครับ พอดีเรายังไม่ได้เอาคำสั่งมานะครับ บรรทัดที่ แปด บรรทัดที่ เก้า อ่ะนะครับ เราก็คลุมทั้งบรรทัด Ctrl X ครับ ตัดมาก่อนนะครับ เจ เอส เนี่ยจะมาวางตรงไหนนะครับ เจ เอส จะต้องเอามาที่ไฟล์ index นะครับ บรรทัดที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับ นี่ หนึ่งศูนย์สอง เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ บรรทัดนี้เราลบของเขาทิ้งไปเลย แล้ว Ctrl V เจ เอส ของเราลงไปแบบนี้ จากนั้นนะครับ คำสั่งนี้เช่นเดียวกันครับ Ctrl X ตัดคำสั่งเลยนะครับ ไม่มี error แล้วนะฮะ มาที่ index ครับ เอาไปใส่ตรงไหนนะครับ เอาไปใส่ตรงบรรทัดที่ สิบหก ครับเนี่ยบรรทัดนี้นะครับ C style C S S ของเขาเนี่ย delete ทิ้งไปเลยครับ Ctrl V ของเราลงไปแทนเลยครับ มันจะเป็นการ include C S S เข้ามา J S เข้ามาเองนะครับ กดบันทึกได้ครับทีนี้ เยี่ยมครับ พอได้แล้วทำไงต่อนะครับ เราก็ deploy ให้เป็นเว็บแอปเลยครับ มาที่เมนูทำให้ใช้งานได้นะครับ เมนูแรกกับฟันเฟืองเว็บแอปนะครับ ฉันเท่านั้นก็เปลี่ยนเป็นทุกคนนะครับ แล้วก็คลิกการทำให้ใช้งานได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ กดเสร็จสิ้นครับ ทีนี้นะครับเมื่อกดเสร็จสิ้นเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คเราจะไม่เห็นอะไรเพราะตัวหนังสือมันสีขาวนะครับ เราให้มาที่ไฟล์ ซี เอส เอส ก่อนนะครับ จากนั้นไปบรรทัด ที่มันมีพื้นหลัง background คือบรรทัดที่ เจ็ดสิบสองเนี่ย background นะครับ ให้เราไปนะครับเปิด Google ขึ้นมาก็ได้นะครับ ลองหา background มาใส่ทดสอบดูก่อนเนาะนะครับ ไปที่ค้นรูปนะครับนี่นะครับ จะเอาภาพไหนนะครับมาเป็น พื้นหลังนะครับสมมติว่าผมจะเอาภาพนี้คลิกเข้าไป เสร็จแล้วคลิกขวานะครับที่ภาพเลย แล้วเลือกตรงคำว่าคัดลอกที่อยู่รูปภาพครับ เนี่ยคัดลอกที่อยู่รูปภาพ พอได้ที่อยู่หรือว่าลิงก์รูปภาพมาแล้วนะครับ เราก็นะครับมาที่สคริปต์นะครับ มาที่บรรทัดที่ เจ็ดสิบสอง นี่นะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็ delete bg dot jpeg ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ control v code นี้ลงไปแทนนะ เสร็จแล้วค่อยบันทึกครับ โอเคนะครับ บันทึกเสร็จทีนี้เราก็ทดสอบได้เลยนะครับ คลิกมาที่ปุ่ม deploy แล้วก็เลือก การนำการทดสอบไปใช้งานครับนี่การนำการทดสอบไปใช้งานนะครับ แล้วมันจะสร้างลิงก์ทดสอบมาเราก็คลิกไปที่ลิงก์ทดสอบแบบนี้เลยครับ นี่เรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่ก็ home blog about contact นะครับ เราก็คลิกไปที่ login นะครับนี่นะครับเราก็จะได้ฟอร์มนะครับ แล้วเราไปพัฒนาต่อนะครับนี่ได้เลยนะครับ sign up อย่างนี้นะครับ สามารถทำระบบ login sign up ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเขียนโค้ดเองนะครับ ก็ไปเพิ่มแค่ JavaScript กับโค้ด จี เอส นะครับในการบันทึกข้อมูล หรือจะใช้ local storage นะครับ แล้วก็ไปพัฒนาต่อนะครับ ซึ่งได้ทำคลิปสอนมาแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะนะครับไปเปลี่ยนเป็นข้อความของเราหรือไปเปลี่ยนเป็นรูปภาพนะครับ เหมือน ในตัวอย่างที่ผมทำนี้ก็ไม่ยากนะครับ ก็ลองไป อัปเดตข้อมูลหรือว่าไป ทำต่อกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็ได้มาชี้เป้าหรือว่ามาแนะนำนะครับ โค้ด ในการที่เราจะได้โค้ดตัวนี้นะครับ ไปปรับให้เป็นแอปสคริปต์ทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ Tivotal นะครับให้ credit กับเว็บนี้นะครับที่มาแชร์โค้ดดีๆ ให้เราไปประยุกต์หรือว่าไปใช้งานกันได้อย่างง่ายดายนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ